ผมถามเพื่อนๆไปครับเราจะเดินวิธีการไหนกันดีหลายคนบอกว่าเอาเรือรุกแบบนี้เลยครับพี่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นคำตอบที่สวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชาวไทยทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะเป็นประเด็นปัญหาครับเมื่อผมเนี่ยเอารูปหมากไปโพสต์ไว้ในเพจของผมเพจหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ผมสอบถามเพื่อนๆทางบ้านว่าเราจะเดินรุกจนกับหมากรูปนี้ยังไงดี ได้คำตอบที่หลากหลายมากครับผมเชื่อว่าเว็บแรกที่คุณผู้ชมคิดเนี่ยมันหลอกตาแน่นอนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเฉลยครับว่ารูปหมากรูปนี้เรามีวิธีการคิดยังไงถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันเลยสำหรับรูปหมากที่ผมโพสต์เนี่ยก็คือรูปหมากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในกระดานนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูให้ดีนะครับหมากทั้งสองฝ่ายเนี่ยเท่ากันรูปหมากเท่ากันแต่เพียงแต่ว่าสีขาวเนี่ยเขาจะได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่หมากรุกมีการได้เปรียบสามอย่างหลักๆครับเวลาตัวหมากและพื้นที่พื้นที่นะครับคุณดูครับสีขาวเนี่ยโอ้โห ลุมล้อมมาค่อนข้างเยอะครับมีเรือนี่ฮะเรือนี่เขาเรียกว่าเรือสอยตูดเลยนะครับเนี่ยมีทั้งเบี้ยหงายมีทั้งเรือสองลำคอยกระนาบด้านข้างของหมากฝ่ายสีแดงครับขุนของหมากฝ่ายสีแดงอยู่ในตำแหน่งไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ผมถามเพื่อนๆไปครับเราจะเดินวิธีการไหนกันดีหลายคนบอกว่าเอาเรือรุกแบบนี้เลยครับพี่ผมบอกเลยครับว่าเป็นคำตอบที่ ผิดครับ คือเราไม่สามารถเดินแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเอาเรือมารุกในตำแหน่งนี้คุณผู้ชมจะเจอกับฝ่ายตรงข้ามเอาเม็ดกินครับและถ้าคุณผู้ชมบอกว่า ตาเดินที่สองเราเอาเรือมากินเบี้ยสิจะรออะไร หมากฝ่ายสีแดงเขาคงไม่เอาเม็ดมาปิดให้คุณเอาเรือรุกจนหรอกนะครับหมากฝ่ายสีแดงเขาจะเดินแต้มนี้เขาจะเดินถอยขุนลงมาครับจะทำให้คุณเหวอไปสักแป๊บหนึ่งเพราะคุณเอาเรือไปแลกเบี้ยเพราะงั้นนะครับผมว่าแต้มนี้ครับเดินไม่ได้ ผมว่าไม่เหมาะครับไม่เหมาะไม่เหมาะถ้าเดินไปจริงๆเนี่ยโอ้โหผมเหนื่อยแน่นอนนะเหนื่อยจริงๆครับถ้าเกิดว่าเอาเรือมาลุกในจังหวะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับอีกช้อยหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะถามเข้ามาเอาเรือตัดม้าสิพี่รออะไรอ่าเรือตัดม้าผมก็อยากจะถามคำถามตัดม้าทำไมครับเนี่ยเพราะว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาก็เอาเรือกินเรือแล้วคุณก็ต้องมาแก้ตารุกจนอีกโอ้โหไม่ใช่เรื่องที่ตลกเลยครับจังหวะนี้เดินไปเดินมาเหนื่อยซะงั้นเพราะงั้นไม่น่าเดินนะครับเราตัดช้อยนี้ออกไปนะครับอีกช้อยหนึ่งครับทางบ้านบอกมาเอาเบี้ยหงายสอดแทรกยัดไส้ไอศกรีมได้ไหมหมากฝ่ายสีแดงจับมาโยกกินเรือทันใดหมากฝ่ายสีขาวนั้นไซเหวอทันทีเพราะฉะนั้นแต้มนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเลยอยากนำเสนออีกแต้มหนึ่งเอ้ยผมนึกขึ้นได้มันจะมีอีกช้อยหนึ่งดีกว่าที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถามมาก็คือเอาม้ากินเม็ดได้หรือไม่อ่าม้ากินเม็ด เหตุผลที่เอาม้ากินเม็ดเพราะว่าฝ่ายสีแดงก็คงจะเอาขุนกินม้าแล้วเราก็จะเอาเรือลุกจนในจังหวะนี้แต่ประเด็นก็คือหมากลุกเนี่ยอย่าไปถอดหมากคนเดียวนะคุณต้องพยายามคิดถึงตาเดินที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายเมื่อคุณผู้ชมคิดเห็นดังนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเดินสิ่งสิ่งนี้ครับ เรือกินเบี้ย อ่าเรือกินเบี้ยเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เบสิกสุดแล้วนะครับคือถ้าคุณเอาม้ากินเรือสีขาวเนี่ยก็จะเอาเรือกินเม็ดลูกจนนะครับในจังหวะนี้ ถือเป็นแต้มหมากที่ค่อนข้างสวยงามนะสำหรับในส่วนของเรือกินเบี้ยพอเรือกินเบี้ยเสร็จเนี่ยสีแดงอาจจะไม่กินเรือก็ได้ครับสีแดงอาจจะเอาเรือฟาดเคราะห์ไปหนึ่งที อย่างนี้เขาเรียกว่ารุกจ้าพอรุกในจังหวะนี้ครับเราก็จะเดินขุนขึ้นมาครับและหมากฝ่ายสีแดงก็จะ รุกจ้า เอ็กซ์ สอง <laughs> ลุกจ้าสองทีนะครับพอลุกแบบนี้เราก็เม็ดปิดนะ คือสีแดงเนี่ยหมดมุกจะเล่นแล้วถ้าเกิดว่าเอาม้าไปกินเรือนะครับจะเจอเรือกินเม็ดลุกตายเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดจังหวะนี้นะครับหมากฝ่ายสีขาวไป ดิ้นรนอะไรไม่รู้อาจจะเขาอาจจะมีถอยโคนนู่นนี่นั่นนะคือสีขาวยังไงผมว่าลุกโจรแน่นอนแหละคือสีแดงเนี่ยอันนี้ก็ต้องสละเรือแล้ว อ่าต้องทิ้งเรือแล้วครับ เอาขุนกิน ลุกอีกที ก็ขยับขุนหนีนะครับถ้าเกิดว่าลุกอีกทีแล้วก็ขยับกินอยู่อย่างเงี้ยครับสรุปสุดท้ายเนี่ยคือสีแดงต้องเดินนะสีแดงต้องเดินเท่านั้นครับไปเปิดโคนเราก็เอาเรือกินเม็ดลุกจนนะขุนขยับไม่ได้ ยังไงก็อาจจะต้องเอาม้ากินเรือสุดท้ายก็โดนลุกจนอยู่ดีครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยลงเจียนจีนคือสำหรับหมากรูปนี้ผมอยากจะให้คอมเมนต์อย่างนี้นะว่า มันเป็นอีกหนึ่งรูปหมากที่ผมว่ามันหลอกตาดีเหมือนกันนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะหลอกตามากๆนะครับเนี่ย จริงๆเนี่ยผมจริงจังเลยเนี่ยคือหลายคนก็ต้องคิดไปในเวเดียวกันตอนแรกที่ผมนั่งเล่นหมากรุกเกมเนี่ยผมก็คิดว่าเราสามารถเอาเรือโยนได้ไหมพอเรามานั่งรีเช็คอีกทีหนึ่งคือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะเอาเรือไปโยนแบบนั้นหมากรุกเนี่ยตรรกะในการคิดเนี่ยผมอยากจะให้คุณวิเคราะห์อย่างนี้ครับมันก็เหมือนในธุรกิจของคุณแหละครับไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดแต่แต่การเสียสละนั้นเนี่ยมันต้องเป็นการเสียสละที่คุ้มค่ากระบวนการคิดของผมมีสามแบบของคุณผู้ชมผมไม่รู้ยังไงนะแบบแรกก็คือเราจะหาหลายๆทางเลือกเช่นเรือกินเบี้ยเรือลุกด้านหลังม้ากินเม็ดขยับเบี้ยอย่างที่ผมคิดให้ฟังนะครับพอเราได้หลายๆทางเลือกเสร็จเนี่ยคุณก็ต้องดูความเป็นไปได้มันเหมือนเราทำธุรกิจเลยนะคุณต้องดูความเป็นไปได้ครับไม่ใช่ว่าเราเสี่ยงมั่วๆนะครับดูความเป็นไปได้ก่อน ว่าตัวไหนมันเป็นปัญหาของเราอยู่แล้วถ้าคุณขาดตัวนั้นไปคุณจะปิดเกมได้ไหมอย่างเช่นคุณขาดเรือตัวนี้ไปเนี่ยสมมุติคุณเอา อะไรนะเอาเบี้ยหงายเดินแบบเมื่อกี้คุณขาดเรือตัวนี้ไปคุณปิดเกมได้หรือเปล่าคำตอบก็คือปิดไม่ได้ เพราะงั้นเราตัดท่อนแยกนี้ออกไปคุณไม่ต้องเป็นต้องเสียเวลาคิดครับว่าเดินต่อไปแล้วจะเป็นยังไงในเมื่อมันไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องคุณตัดทิ้งออกไปเลย อันนี้ก็เหมือนการทำธุรกิจนะครับอีกวิธีการหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ คือวิธีการที่สองที่ผมจะบอกนะวิธีการแรกผมเรียกว่าฟุ้งมันคือการคิดแบบฟุ้งๆหาท่อนแยกที่เป็นไปได้วิธีการที่สองก็คือการคิดให้ลึกไปเลยเจาะลึกเข้าไปในท่อนแยกนั้นเช่น ผมเอาเรือกินเบี้ยผมหา best move เจอละผมรู้ละตาเดินที่หนึ่งเนี่ย พอเรากินเสร็จปุ๊บสีแดงต้องแก้ไขตัวขุนอ่ะเรารู้แล้ว ว่าไอเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้สูงพอรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงคือคือแล้วต้องดูสีแดงแบบแก้ไขยังไงเอา เรือมาปิดอย่างนี้ได้ไหมถ้าเอาเรือมาปิดเราเอาเรือมาลุกอย่างนี้ลุกโจรเฮ้ยสีแดงแก้ไม่ได้นี่หว่า สีแดงต้องทำไงสละเรือ อาจจะลอยเรือคืนลอยเรือไปอ่ะพอพอลอยเรือเสร็จลอยมาอีกแล้วก็เม็ดปิดเสร็จ คือเขาต้องสละเรือคือผมไม่รู้อะสมมุติว่าผมแผนผมอาจจะผิดพลาดแต่ผมได้กำไรแน่นอนเป็นต่อถึงชนะแต่ทีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถแก้ตาเดินนี้ได้เห็นป่ะ คือเวลาเราเสี่ยงเราต้องเสี่ยงต้องต้องดูดีๆขั้นตอนที่สามคุณจะมีหรือไม่มีก็ได้คือขั้นตอน recheck อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญสำหรับผมนะคือหมากรุกเกมเร็วเนี่ยคุณอาจจะมีแค่สองขั้นตอนฟุ้งเจาะลึกแล้วก็จบ นะครับแต่คุณต้องเป็นคนที่อ่านแต้มแม่นแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่แม่นคุณต้องมีการ recheck ว่าสิ่งที่คุณคิดมันถูกต้องไหมคือคิดขั้นตอนที่สองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คิดในหลายๆแง่มุมตรงนี้ครับมันจะทำให้คุณเดินหมากรุกไทยแล้วคุณก็อาจจะไปประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันของคุณให้ดียิ่งขึ้นเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอดหมากรุกไทยได้เลยครับ